สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลัง 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแตะพลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Cups The Tower The Sun แล้วก็เป็นไพ่ The Strength ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็น Queen of Wands โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างเท่าที่ดูสำหรับชาวเมษลัคนาเมษนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของ ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างยุติแล้วก็เคลียร์ไปแล้วสุดท้ายคุณก็จะมีโอกาสของการเริ่มต้นอาจจะดูมีความหวังใหม่มีความรู้สึกดีๆมีความสุขความสมหวังที่คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอะไรที่เคยมีประเด็นมีปัญหามีความทะเลาะกันในช่วงจังหวะ ช่วงแรกอาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยคือดาวประจำตัวเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นตำแหน่งนิจแต่ว่าส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวเสาร์จนถึงวันที่น่าจะทรงประมาณ 19 หรือ 20 พฤษภาคมเนาะมันจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังมีประเด็นและปัญหาแต่หลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงท้ายๆเดือนนะครับก็จะดีขึ้นมีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็มีความชัดเจนกับในเรื่องของความรักได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อีกนัยยะสำคัญหนึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ 3 ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะตำแหน่งสหัชชะเนี่ยหมายถึงการโยกหน้าหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะมีเกณฑ์ของการติดต่อการสื่อสารกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นดูเหมือนกับคิดพูดทำอะไรก็มักจะมีเสน่ห์เมตตาไปในทางที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้มีสติปัญญาในการคิดในการตัดสินใจจากไพ่สเตรงคือมีความอดทนความมั่นคงการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่โอเคขึ้นแต่ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวคู่ของคุณยังโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนวินาศอยู่นะครับแต่ก็เป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยแต่ดาวราหูจะออกไปและดาวเสาร์เนี่ยจะเข้ามาทับแทนก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่ยังดู แก้เหมือนกับความรู้สึกที่ยังอึดอัดใจอยู่สักเล็กน้อยต้องใช้เวลากับการปรับและการเปลี่ยนแปลงสักระยะหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับอันนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่ดาวเสาร์มาทับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะดูมีความรู้สึกแบบสุกๆดิบๆนิดนึงเนาะอันก็อาจจะดูมีความรู้สึกที่ต้องให้สังเกตแล้วก็ดูพฤติกรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์รอบคอบในการตัดสินใจแล้วก็พยายามอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจนเกินไปแล้วคุณจะมีทางออกที่ดีกว่าเดิมนะครับทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกแถวล่าง9เหรียญ1ดาบ ราชินีถือถ้วย คิงถือเหรียญ4เหรียญแล้วก็เป็นไพ่9ไม้โอเคครับไพ่บอกว่าถ้าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับกากระอ่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาให้ต้องทะเลาะกันอยู่สักระยะหนึ่งแต่มันจะค่อยๆปรับและเคลียร์ได้นะจากไพ่ตัวเองคุณต้องพยายามหนักแน่นมั่นคงเข้มแข็งแล้วต้องปรับมุมมองปรับความคิดตัวเองไปอีก step หนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดูมีความหวังใหม่มีการแบบคิดในการมองการไกลกับในเรื่องของความรู้สึกและเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันมากกว่านี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูมีความรู้สึกดีๆนะครับราชินีถือไม้คือผู้ทรงเสน่ห์เราจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่เขามีต่อตัวเรานะครับมากขึ้นทำให้เขามีความรู้สึกอยากเข้าหาเราเพราะเรามีเสน่ห์ในการดึงดูดใจทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเริ่มดูมีความรู้สึกดีๆนะครับมากขึ้นแต่ก็ต้องอย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังความอึดอัดอยู่สักเล็กน้อยหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเองที่ยังไม่นิ่งนะเพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะยังโฟกัสกับในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ให้มันดูแบบเป็นอิสระต่อความรู้สึกหรือปรับความคิดตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูโอเคขึ้นจากไพ่9เหรียญ9เหรียญแปลว่าตัวคุณเองกำลังมีความรู้สึกว่าถ้าปล่อยวางความรู้สึกแล้วเยียวยา healing ตัวเองหน่อยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีการตัดสินใจจาก1ดาบ1ดาบคือการคิดในการตัดสินใจเพื่อให้ความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เรากำลังก้าวข้ามผ่านมันไปเนี่ยมันจะได้แบบดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นดูมีการพัฒนามีความโดดเด่นได้ดีขึ้นนะครับถ้าเรารู้จักตัด บางส่วนออกจากชีวิตของเราไปบ้าง delete บางอย่างที่เป็น toxic ต่างๆออกไปบ้างเราจะได้จบปัญหาแล้วก็เคลียร์ปัญหาเคลียร์ประเด็นไปสุดท้ายเราจะได้แบบเหมือน ได้ในลักษณะของการเป็นตัวของตัวเองดีขึ้น การที่เราเป็นตัวของตัวเองจาก9เหรียญเนี่ยมันคือการที่เราอยู่กับตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมันจะทำให้เราตัวเราเองเนี่ยดูดีมีคุณค่าดูมีเสน่ห์ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะครับคุณต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเพราะไพ่ Strength บอกแล้วว่าถ้าเราเข้มแข็งแล้วเราปรับแล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะมันจะอยู่ได้ทุกสถานการณ์เหมือนเราอะครับต้องปรับ ตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหา แต่หลายคนเนี่ยมักทำไม่ได้ถามว่าทำไม เพราะมันมี Tower ก็คือดาวประจำตัวนะครับโคจร เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในตำแหน่งนิจที่แปลว่า น้อยเนื้อต่ำใจแล้วกันประมาณนั้นเพราะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่อ่อนนะแล้วส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์ในช่วงแรกก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกโมโหเกิดความรู้สึกแบบมีปัญหากดดันนะครับหรือแตกหักกันได้นะเพราะ Tower เนี่ยบอกเลยว่าทะเลาะกันแตกหักกันได้นะครับมันอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางเพราะว่าอะไรนี่ไงเพราะเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อยู่แล้วพอมันมีอะไรมาสะกิดนิดนึงมันก็ทำให้เราแบบ ปรีแตกได้ประมาณนี้เลยอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วดาวเสาร์ที่โคจรออกไปมันจะดีขึ้นแต่มันดันไปทับดาวศุกร์คือดาวคู่อีกอยู่ในภพวินาศอีกมันก็อยากจบอีกอ่ะมันก็คืออึดอัดอยู่อ่ะผ่านสงครามความกดดันมาความแบบทะเลาะกันมามันก็เกิดความกดดันด้วยทีนี้แต่ถ้าเราปล่อยวางให้มันเป็นอิสระเราอย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ใบนี้คือสี่เหรียญเราบางทีเราตีกรอบเราล้อมกรอบ เราพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับเรา control กับความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปทำให้ความสัมพันธ์มันดูอึดอัดแต่ถ้าเราปล่อยวางให้มันเป็นอิสระโดยการที่เราอยู่กับตัวเองแล้วพยายามให้ความคิดแล้วก็ให้สติให้ความแบบ สิ่งที่เราแบบเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ยหรือความเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถยืนหยัดและมั่นคงจากคิงถือเหรียญแล้วก็มีความอ่อนไหวอ่อนหวานอ่อนโยนความรู้สึกดีๆจากราชินีถือถ้วยเข้ามา มันก็จะสมดุลพอดี ถูกไหมเพราะว่าดินกับน้ำเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยมันจะคือความสมดุลความปรับอะไรได้ประนีประนอมได้แบบเนี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูดีมีเสน่ห์ดูไปต่อกับความสัมพันธ์ได้แบบดีขึ้นดูมี ความชัดเจนดูมีรูปธรรมดูมีแบบ อารมณ์อร่วยกันได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อในทิศทางที่ดีอันนี้บอกเลยว่าไพ่เขาค่อนข้างเรียบเรียงมาโอเคเลยนะกับในเรื่องของการ guideline ให้กับตัวคุณเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ไพ่เปิดมาถูกทางอะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นนะถ้าคุณลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ถ้าฟังเฉยๆฟังผ่านๆเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบดีหวือหวา อะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเราปฏิบัติด้วยคิดด้วย ตาม step ด้วยอันเนี้ยบอกเลยว่าโอกาสของความรักน่าจะดีขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยแล้วแต่บุคคลเนาะถ้าเรายืนหยัดเราใช้ความมั่นคง ควบคู่กับความอ่อนหวานอ่อนโยนมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีโอกาสดีๆมีความ รักความสัมพันธ์ที่มีความบริบูรณ์จาก The Sun แล้วก็มีไพ่6ถ้วยคือความรักที่คุณได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่เขาอาจจะ ทวีตหรือปฏิบัติหรือ ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเราแล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วเรามีความรู้สึก fulfill มีความรู้สึกดีที่ได้รับสิ่งเหล่านั้นจากเขาคนนั้นมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่ม เปลี่ยนแปลงมันเริ่มมีความหวังมันเริ่มมีการเจริญเติบโตความงอกงามในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและจิตใจของตัวเองทำให้ความสัมพันธ์มันดูมี passion มีแรงดึงดูดมีแรงกระตือรือร้นมากขึ้นหรือบางคนเนี่ยใครที่เงียบห่างหายหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยที่มาฟังไพ่เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่กลับมาแล้วมันยังมีความอึดอัดอยู่นะสำหรับคนที่กลับมานะครับมันก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงด้วยหลายคนเนี่ยรอแต่ว่ากลับมาแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันเหมือนกลับมาแล้วมันเจอของเก่ามันเจออะไรที่มันเป็น toxic มันเดิมๆอันนี้ก็จบได้เหมือนเดิมนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าชอบมาถามผมว่าเขามีโอกาสกลับมาไหมเขากลับมาได้นะแต่เขาก็กลับไปได้อีกรอบนะถ้าคุณไม่ได้แบบลดความคาดหวังถ้าคุณไม่ได้ปรับและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกและ mindset ตัวเองอีกมันก็ไปต่อได้ลำบากมันเหมือนกลับมาแบบ แค่มาดูอ่ะคือมันยังค้างคาใจแต่พอมันหมดค้างคาใจเขาก็ไปเหมือนเดิมถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับแต่ถ้าเราปรับทุกอย่างมันจะไปต่อทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะดูแบบ control ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับดังนั้น โอกาสของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสกลับมาได้มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่เขาจะเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการแต่เราก็ต้อง healing ตัวเอง แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์นะครับไม่คาดหวังจนเกินไปแล้วทุกอย่างมันจะดีมีการดึงดูดใจมีความรู้สึกดีๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ความรักมันลงตัวทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลแต่ถ้าต้องการดูเป็นดวงของคุณคำถามของคุณแอดไลน์ได้ที่ Boopaya 59นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ